เนี่ยนะครับจ่าก็พามาชมเนี่ยครับเจ้า โดรนในการพ่น พ่นยานะครับ ก็ทันสมัยครับเดี๋ยวนี้ ก็สำหรับในการพ่น ยาบำรุงครับ
เดี๋ยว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 บอกสอนผู้ใหญ่ฮะ
นะครับไปแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวบังคับนะครับ control ในการพ่น บำรุง อันนี้พ่นข้าวนะครับ เนี่ยครับ มาแล้ว ก็อัตราค่าบริการนะครับสำหรับในการใช้โดรนในการพ่นเขาคิดเป็นไร่นะครับ ก็สำหรับข้าวนี่ก็ ตกไร่ละห้าสิบบาทครับ ในการพ่นนะครับ จากที่สอบถามถ้าเป็นข้าวโพดก็ ตกไร่ละหกสิบบาท เนี่ยครับก็เป็นเทคโนโลยีแล้วก็สะดวกเลยครับ เนี่ยครับก็สำหรับน้ำยาครับหมดแล้วครับ เขาต้องกลับมาเติมน้ำยานะครับ บินกลับมาแล้วครับ เนี่ยครับบินกลับมาเติมน้ำยาแล้วครับ
ชนเขานะ เห็นเครื่องบินไหม แอบดูเราอีก
ก็จากก็พามาชมนะครับสำหรับโดรนที่ใช้ในการพ่น เนี่ยครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ การพ่นยานะครับ ก็ทันสมัยครับ ก็ตกราคาครับที่สอบถามตัวละสามแสนนะครับในการพ่นยานะครับ